ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับบอมบี้สมายครับวันนี้ก็จะมาให้ดูแปลงผักผมนะ ก็คือค้างหลังคากลางแฟลมนะครับไว้ทำเป็นร่มให้ เราปลูกผักให้มัน โดนแดดไม่แรงมากอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ผักเจริญเติบโตไม่เหี่ยวง่ายเนาะก็ประมาณนี้ ซึ่งผมตอนนี้ผมก็ ตั้งคานไปนี่ครับตั้งคานแบบ ตาข่ายครับเดี๋ยวผมตั้งเพิ่มเติมอีกทีนึงนะเดี๋ยวมาเด็ดความคืบหน้านะผมก็ใช้ ที่ยิงหลังคาแผ่นซิงนะครับมาล็อกไว้ ไผ่นี้ก็ใช้ไผ่กิมซุงครับแล้วก็ไม้นี่ก็เป็นไม้เลี้ยงเนาะ ไม้ไผ่เลี้ยงนะก็ประมาณนั้น กิมซุงมันข้อดีคือมันหนาแล้วก็ รูมันค่อนข้างจะเล็กเนาะแต่ก็ต้องเลือกแก่ๆหน่อยครับ เพราะว่าถ้าไม่แก่มันมอดมันจะกินเนาะ มอดกินแล้วก็ทำให้มันผุแล้วก็ <laughs> ถล่มมาง่ายมันก็จะพังง่าย ผมก็จะล็อกแบบประมาณนี้ครับ ไม้ที่ผมตัดเป็นท่อนๆแบบนี้เพราะว่าไม้มันสั้นนะไม้เลี้ยงผมมันสั้นไปหน่อยผมก็เลยต้องล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้มันก็จะโยกเยกนิดนึงฮะ แต่ก็ไม่ได้โยกเยกมากมาย ที่ผมก็จะปลูกก็มีพริกครับพริกก็อันนี้พ่อผมปลูกไว้ได้แหละ ผมก็เลย มาทำร่มตรงนี้มา ตอนแรกผมทำร่มอยู่ที่หนึ่งครับเดี๋ยวผมย้ายอุปกรณ์อะไรมาที่นี่หมดเลยตอนนี้ย้ายมาที่นี่หมดเลย เดี๋ยวนะเขาก็จะมีคะน้ามีใบผักมีมะเขือเทศอะไรเงี้ย ผมก็จะใส่หมด ไม้นี้ก็ไม่ค่อยตรงนะครับก็โค้งๆเลยโค้งโค้งหน่อย ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าอีกทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังทำอยู่ตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายครับมือถือผมก็ ความจำไม่ค่อยเยอะนะก็เลยถ่ายแบบประมาณแบบ พรีวิวดีกว่าประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใน episode ต่อไปครับ ก็ต่อกันเลยครับก็สร้างเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ ใช้ได้ครับก็การสแลมเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ไอ้ตรงนี้มันเป็นสแลมเก่าครับที่คุมลงรถผมอยู่แล้ว ผมก็เลยมาต่อปิดไปเลย ต่อด้วยกันครับ คนที่บ้านบอกติดด้วยกันไปเลยจะได้ใช้ได้ครับก็โอเคก็ได้ปกติครับ ผมก็ใช้สกรูล็อกทั้งหมดครับพวกคานเนี่ยสกรูแบบนี้แล้วก็สกรูยิงแผ่นซิงผมก็ใช้ ตรงจุดสำคัญครับที่ว่าต้องขัดลึกๆอย่างพวกนี้ นี่ฮะ ไอ้เสากลางมันจะเป็นเสาประคองเฉยๆเสาประคองตัวซ้ายขวามาให้มัน เวลาเจอลมแรงๆมันจะได้ไม่ล้มไม่เอียงนะครับก็ประมาณ ไผ่มันไม่ค่อยตรงนะครับข้อเสียฮะก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนสแลมผมก็ใช้ลวดมัดกับไม้ไผ่ครับสอดไม้ไผ่ครับเพื่อล็อกให้มันแน่นๆนะ ไม้ไผ่ที่เป็นแผ่นนะครับเจาะรู3ช่อง ไม่ใช่3ช่องดิ3ช่วงครับ เพื่อล็อก แล้วช่วงนึงผมก็ใช้2อันนะใช้2อันอย่างนี้เนี่ย ล็อกไปนี่ เพื่อให้มันดิ้นเนาะ เอาแบบว่าให้มันไม่ชัวร์ครับมันก็จะมีเยอะหย่อนบ้างครับก็ เออดึงไม่ตึงบางทีพอดึงตึงมันโดนลมทีนึงก็ย่นเหมือนเดิมเนี่ยผมดึงตึงเลยเนี่ย อันนี้ก็ดึงตึงเลยนะ พอโดนลมมันก็ย่นอยู่ดีฮะ ก็ประมาณนี้ผมก็ปลูกผักพวกพริกพวก ผักมีใบอะไรพวกนี้ครับในอนาคตก็จะมีมากกว่านี้ฮะก็ประมาณนี้นะ อันนั้นก็น้ำขังเลยครับฝนตกเมื่อวานเยอะไปเลย <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปฮะสำหรับวันนี้ก็บายครับผมเจอกันใหม่ครับ